สวัสดีครับ อันนี้ก็มีกรองบนมาแนะนำนะครับ อันนี้เป็นกรองของแบรนด์ Bonetar นะครับ อันนี้ก็เป็นรุ่น BT สามแปดศูนย์ F นะครับ ให้ดูรอบกล่องก่อนนะครับ รอบกล่องประมาณนี้นะครับเราดูแกะดูด้านในนะครับ ว่าเราให้อะไรบ้างนะครับ กล่องตัวนี้ค่อนข้างยาวเลยนะครับ อ่ามันก็มีเป็นปั๊มมาเลยนะครับหนึ่งตัว อันนี้ก็เป็นถังกรองบนนะครับ อันนี้ฝานะครับ ฝาปิด อ่า มีเป็นท่อสปริงมาให้หนึ่งเส้นนะครับ มีเป็นสายนะครับ สายออกซิเจนหนึ่งเส้นนะครับ อ่า เป็นท่อต่อ อย่างนี้นะครับ หนึ่งตัวจะต่ออยู่ตรงนี้นะครับ ให้มาสองอันนะ นี่ก็เป็นตะแกรงนะครับ เป็นจุ๊บยาง อันนี้เป็นหัวเติมอากาศนะ นี่ เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนะ เดี๋ยววางไว้ก่อน อ่า ด้านในก็จะมีตัวกั้นมาให้นะครับ ตัวกั้นก็ใส่ตรงนี้นะครับ นี่ ใส่แบบนี้นะ อืม นี่ก็เป็นตะแกรงรองพื้นนะ ถอดออกได้นะครับ นี่ อ่า เดี๋ยวเราจะแยก เราจะแยกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวดูด้านในก่อน อืม อันนี้เป็นตะแกรงปั๊มนะครับ อันนี้ตัวปั๊มใช่ไหม อันนี้ตัวปั๊มก็ใส่อยู่ตรงนี้ อ่ะ นะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นหัวเติมอากาศนะครับ ต่อสายออกซิเจนนะ อันนี้ก็เป็นท่อต่อด้านบนนะครับ ท่อต่อขึ้นกองบนนะ นี่ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ตรงช่องนี้นะครับ นี่เขาจะมีลักษณะเดียวกันเลย ส่งไปอย่างนี้ครับ แล้วก็ท่อสปริงนะครับ ต่อด้านนี้ อ่า เขาจะดูดน้ำเข้ามานะครับ นะ ส่วนสองตัวนี้นะครับ ก็ประกอบกันแบบนี้นะครับ เขานี่จุบยางนะครับ ปิดนะครับ ปิดท้ายไว้นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเข้ามาปุ๊บเขาจะไม่กองตรงนี้นะ เขาจะออกตรงนี้ อ่า นี่แล้วก็ไว้เสียบตรงนี้เลยนะครับ นี่ตัวต่อ นี่ท่อต่อด้านในนะครับ แล้วก็เสียบไปเลย นี่ก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ นะ ท่อ ท่อก็จะต่อตรงนี้ ท่อสปริง นี่น้ำเขาก็จะดูดขึ้นมานะครับ ผมแยกไว้ก่อนนะ ส่วน ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือใส่ด้านในนี้นะครับ นี่จะมีรูอยู่นะครับ เขาก็จะปล่อยน้ำดีออกมานะครับ นี่ตัวนี้ แล้วก็ต้องเดี๋ยวผมลองใส่ดูเราก็ต้องเอาตะแกรงออกมาก่อนนะครับ นี่นะ นี่ก็ใส่ไว้ตรงนี้นะครับ นี่ใส่เข้าไปได้เลยอย่างนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมแยกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมา บอกสเปคปั๊มนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะดูกองกองถังกรองข้างบนก่อนนะครับ อ่าถังกรองเขาถอดได้นะนี่เขามี ถอดได้แล้วถอดเอาไว้ล้างได้นะครับนี่แล้วก็วาง วางใส่ปกติได้เลยนะครับอันนี้เขาก็จะสไลด์ได้นะครับ นี่ สไลด์ยืดได้อีกนะครับสำหรับคนตู้ยาวๆนะ แล้วผมจะลองวัดให้ดูนะครับ อ่ะ อันนี้ก่อนยืดนะครับก่อนยืดนะสั้นสุดนะ อยู่ที่ ประมาณห้าสิบเซนนะครับ นี่นะครับห้าสิบเซน ก่อนยืดนะครับ เดี๋ยวพื้นที่ไม่พอแป๊บนึงนะครับ ถ้ายืดโอ้ยืดยาวเลยนะครับ อืมยืดยาวเลยนะครับ โอ้ยืดได้แปดสิบฝาเลยนะครับประมาณแปดสิบถึงแปดสิบห้าเลยนะครับนี่นะครับ มันยาวนะครับอยากให้เห็นเหมือนกันนะครับนี่ ประมาณแปดสิบถึงแปดสิบห้าเลยนะครับ เซนนะครับแปดสิบถึงแปดสิบห้าเซน ยืดสุด อ่ะผมจะเก็บกองไว้ก่อน อันนี้ฝาปิดด้านบนนะครับ แล้วนี้เราจะมาดูปั๊มนะครับ นี่นะครับปั๊ม ให้ดูรอบๆก่อนอันนี้ก็มีจุ๊บยางติดกระจกนะครับกอกระจก อ่ะอันนี้เป็นสเปคนะครับเขาจะแจ้งอยู่ด้านบนนะครับเป็นรุ่น BT-3880F นะครับให้กำลังวัตต์อยู่สี่สิบวัตต์นะครับให้ปริมาณน้ำอยู่สองร้อย สองพันห้าร้อยลิตรนะครับนี่ ส่วนหัวเขาก็จะเป็นหัวแบบสองทางนะครับ ตัวนี้ก็ต่อขึ้นกองบนได้นะครับนี่ก็สายสปริงต่ออย่างนี้นะครับแต่ถ้าเราไม่ใช้ เราไม่ใช้ออกซิเจนใช่ไหมเราต่อเราจะดูดน้ำแรงๆขึ้นกองบนอย่างเดียวแล้วก็ปิดด้านนี้นะครับนี่เขาไม่จะมีให้ จะมีจุ๊บปิดให้อ่ะแล้วก็ปิดไว้ แล้วก็ต่อเฉพาะแค่ท่อด้านบนอย่างเดียว อ่ะทีนี้น้ำก็จะดูดน้ำเขาก็จะดูดขึ้นกองบนแรงนะครับอันนี้ประมาณนี้นะผมไม่ได้ผมไม่ได้สวมแน่นนะอันนี้สวมให้ดูก่อนนะครับ นี่เขาน้ำเขาก็จะขึ้นไปแรงนะครับ แต่ถ้าเราจะใช้ออกซิเจนด้วย นะครับแล้วก็ดูดขึ้นกองบนด้วยนะครับจะใช้แบบสองอย่างนะครับก็ถอดตรงนี้ได้ แล้วก็เสียบด้านนี้ เสียบด้านนี้นะครับอ่าอันนี้เขาจะดูดขึ้นกองบนด้วยตรงนี้ก็พ่นออกซิเจนออกด้วยนะครับ อ่าตัวนี้เป็นจุ๊บยางเขาปิดไว้อยู่แล้วก็สามารถแกะออกมาได้นะครับนี่ นี่แกะมาอย่างนี้ได้นะครับ มาแกะมาแล้วก็ต่อนี่สายออกซิเจนเขาให้มานะครับ ต่อเข้าไปนะครับ อันนี้ก็เป็นหัวเติมอากาศนะครับ อันนี้ แล้วก็ต่อเข้าไปนะครับ นี่แล้วก็หัวเติมอากาศเนี่ยพาดไว้บนตู้นะครับเพื่อที่ให้เขาเติมอากาศตรงนี้ ทีนี้พอนี้เวลาเขาพ่นเขาจะพ่นออกมาเป็นฟองน้ำนะครับ ตรงนี้คือสวยนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นต่อสายสปริงดูดขึ้นกองบนอ่ะแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ใช้ก็ถอดเก็บได้นะครับเอาจุบยางปิดไว้ อ่าถ้าไม่ใช้ครับอ่ะนี่ปิดไว้กระดูกขึ้นเดียวส่งฐานก็สไลด์ได้นะครับ นี่ นี่ฐานก็สไลด์ออกได้ เดี๋ยวผมจะวัดขนาดตัวปั๊มให้ดูนะครับ ผมว่าจากด้านด้านยาวนี้ก่อนนะ ด้านกว้างนี้ก่อนนะ จากหัวนะครับ ที่เขาดูดนะครับ นี่ท่อนำเข้านะครับ ถึงถึงด้านหลังนะ ถึงฝาท้ายก็อยู่ สิบเอ็ดเซนนะครับ อ่ะดูด้านดูด้านหน้าก่อน ด้านหน้ากว้างนะครับ กว้างอยู่ หกจุดห้า นะครับ แล้วก็สูงขึ้นจากฐานนะครับ อันนี้ถึงตัวปั๊มนะ ผมว่าถึงตัวปั๊มได้ สิบจุดห้า นะครับ แต่ถ้าถึงตัวท่อน้ำออกด้านบนนะ ก็จะอยู่ สิบสองจุดห้า นะครับ อันนี้ผมก็ มาให้ดู อุปกรณ์ว่าเขาให้อะไรมาบ้างคร่าวๆนะครับ อันนี้ ว่าเขาเขาให้อุปกรณ์อะไรมาบ้างนะครับ เดี๋ยว จะให้ไปดูตอนต่อ ตอนติดตั้งประกอบ ประกอบอีกทีนึงว่าประกอบบนตู้ยังไงแล้วก็ใช้งานยังไงนะครับผม โอเคครับ